สำหรับลูกค้านะคะที่ติดต่องานจัดเลี้ยงนะคะ บุฟเฟ่นอกสถานที่นะคะ จัดงานกันต่างๆ ตามพูลวิลล่าหรือตามสถานที่ต่างๆ ทางร้านนะคะ จะมีค่าติดตั้ง ก็คือเอาไปวางให้ลูกค้าเลยจัดให้สวยงามเลย พร้อมกับอุปกรณ์แน่น ๆ แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เราก็จะมีการไปจัดเก็บนะคะทำความสะอาดให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นในสถานที่ที่จัดงานเลย โดยเราจะรวมทั้งหมด หนึ่งพัน บาทค่ะ ลูกค้าหลายคนถามว่าทำไมฉันจะต้องเสีย หนึ่งพัน บาทด้วย สมมติลูกค้าเสียค่าอาหารประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เราจะมีค่าตัวนี้นะคะ หนึ่งพัน บาทแยกออกมาเพราะอะไรไหมคะ เราต้องใช้คนค่ะ ใช้คนหลายคนมากเลยในการจะเก็บเคลียร์พื้นที่ให้สะอาด เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็คือบอกเลยว่า ถ้าลูกค้าเข้าใจนะคะ เป็นราคาที่ไม่แพงเลยค่ะ หรือคุณคิดว่าแพงคะ จัดเตรียมให้ทุกอย่างแล้วก็เก็บกลับร้านแบบนี้ เราจะเก็บไปล้างที่ร้านนะคะ ขอบคุณทุกงานที่เข้าใจ และขอบคุณหลาย ๆ ท่านเลยที่ช่วยรีวิวนะคะ แล้วก็หลายท่านเลยที่อยากทราบว่าทำไมมันจะต้องเสียค่า หนึ่งพัน บาท เนี่ยค่ะ ดูเลยค่ะ แต่ละอย่างนะคะ เราจัดเตรียมให้ทุกอย่างแล้วเราก็เก็บกลับร้านทำความสะอาดให้ทุกอย่างเลย เราต้องใช้คนใช้พนักงานกันเยอะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจและขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ
โอเคค่ะจบแล้วค่ะหนุ่มพกผ้าดีๆลูกแดดร้อน เดี๋ยวพาไปดูซอยหก